เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของนักร้องรุ่นใหญ่อย่างแดง นราธิปเตรียมเฮกันได้เลยนะคะหลังจากที่เขาห่างหายไปนานถึง 17 ปี มุ่งสู่ทางธรรม
แฟนฉันปะ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะล่าสุดเขากลับมาแล้วพร้อมกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล โทรศัพท์ น้องรับสายเสียงหวาน วันนี้ไม่หยุดราชการพี่จึงพาน้องมาเที่ยวไทยรัก
นี่ยังจำกันได้หรือเปล่าคะหลังจากที่หันหลังให้กับเส้นทางดนตรีเพื่อเดินหน้าเข้าสู่ทางธรรมออกบวชเป็นเวลากว่า 17 ปีอดีตนักร้องนำแล้วก็หัวหน้าวงชาตรีแดง นราธิปก็เตรียมเอาบทเพลงหวานซึ้งของตัวเองกลับมาเอาใจคอเพลงรุ่นใหญ่อีกครั้งนะคะด้วยการจับมือกับศาลาเฉลิมกรุงจัดคอนเสิร์ตแฟนฉัน by นราธิป กาญจนวัฒน์ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตค่ะซึ่งวันนี้นะคะเจ้าตัวก็เดินทางมาการันตีความพร้อมกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรากันเลยทีเดียวและฝากเชิญชวนแฟนเพลงทุกคนให้ไปหวนรำลึกบทเพลงที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนนี้ที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ
ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ นอกจากมีเพลงของวงชาตรีถึง 40 เพลงแล้ว ก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษอีกหลายท่านยกตัวอย่าง คุณชมพูฟุตตี้ ปิงฟุตตี้นะครับคุณเป้สีน้ำ พี่เอนะครับไพโรจน์สังวริบุตรนะครับก็จะมาร้องเพลงสมัยวัยอลวนให้ฟังกันด้วยนะครับ และอีกท่านหนึ่งอันนี้อุบไว้เป็นแขกเซอร์ไพรส์ของนราธิปจริงๆความพร้อมตอนนี้ก็ 100% แล้วครับ ก็รออยู่ว่าเมื่อถึงวันที่ 11 แล้วนะครับ เราคงจะได้พบแฟนๆกัน หาซื้อบัตรได้แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ไม่อยากให้ใครๆพลาดสักคนหนึ่งเลย ขอฝากคอนเสิร์ตแฟนฉันของพี่แดงไว้ให้แฟนๆ กลับไปย้อนยุคนะครับ ถึงวันวานยังหวานอยู่ของเราเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเราเคยใส่กางเกงขาสั้น ใส่กระโปรงบาน คอซองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ชวนนะครับ ใครที่ไปวันนั้นก็แต่งตัวแบบนี้กันเลยย้อนยุคกันเลยนะครับ จะได้ดื่มด่ำบรรยากาศเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่เดี๋ยวคุณแม่ดูอยู่ต้องโทรมาแน่เลยเอาจองตั๋วให้หน่อยซิแม่จะไปดูแล้ว
แหมทำเพื่อแม่หน่อย
<laughs> สมัยหนึ่ง นิดนึงนะ
แล้วก็ไปดูเป็นเพื่อนแม่ด้วยนะ
<laughs> ได้
เอา